เรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ เสียงดังกับเสียงเบานะคะ มนุษย์สามารถทำขึ้นได้ หรือสามารถเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติด้วยค่ะ ตัวอย่างเสียงดังนะคะ ก็คือเสียงระเบิดค่ะ เสียงระเบิดนะคะ เกิดขึ้นโดยมนุษย์สร้างขึ้นค่ะ เสียงเบา ยกตัวอย่างเสียงปรบมือค่ะ เสียงระเบิดนะคะ นักเรียนอาจจะเคยได้ดูนะคะ ได้ยินกันในการ์ตูนมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อเกิดระเบิดขึ้นเนี่ย เสียงก็จะดังมากๆเลยค่ะ ถ้าหากเราอยู่ใกล้เนี่ย นอกจากจะเป็นอันตรายต่อหูของเราแล้วนะคะ ก็จะเป็นอันตรายต่อร่างกายแล้วก็ทรัพย์สินต่างๆด้วยค่ะ เสียงเบานะคะ คุณครูยกตัวอย่างเสียงปรบมือใช่ไหมคะ เสียงปรบมือนะคะ ปรบมือ1คนนะคะ เสียงก็จะเบาค่ะ แต่ถ้าหากปรบมือหลายๆคนนะคะ เป็น10คน เป็น100คน เป็นพันๆคนเนี่ย เสียงปรบมือก็สามารถที่จะดังขึ้นมาได้ค่ะ แบบที่2นะคะ เสียงดังยกตัวอย่างเสียงตะโกนค่ะ เสียงตะโกนนะคะ เป็นการออกเสียงที่ดังกว่าปกติค่ะ เพื่อให้ผู้ที่อยู่ไกลๆนะคะ สามารถได้ยินเสียงของเราค่ะ
มีใครได้ยินไหมคะ มีใครได้ยินครูวิวไหมคะ มีใครได้ยินครูวิวบ้างไหมคะ
เสียงเบานะคะ ครูวิวยกตัวอย่างเสียงกระซิบค่ะ เสียงกระซิบนะคะ เป็นการพูดเบาๆนะคะ พูดเบากว่าปกติค่ะ เพื่อไม่ให้ผู้อื่นได้ยินเสียงของเรานั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆได้ยินเสียงครูวิวไหมคะ ตอนนี้ครูวิวกำลังกระซิบอยู่นะคะ
จากตัวอย่างเสียงตะโกนและเสียงกระซิบนะคะ ก็สามารถเปรียบเทียบได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ว่าเสียงตะโกนนะคะ จะมีลักษณะเสียงที่ดังกว่าปกติค่ะ และเสียงกระซิบนะคะ จะมีลักษณะที่เบากว่าปกติค่ะ ดังนั้นเสียงตะโกนจึงมีเสียงดัง และเสียงกระซิบจึงมีเสียงเบาค่ะ ข้อ 2 นะคะ เสียงยาวและเสียงสั้นค่ะ เสียงยาวนะคะ ครูวิวยกตัวอย่างเสียงออดค่ะ จากที่ฟังไปสักครู่นะคะ เสียงออดเมื่อกด 1 ครั้งเนี่ยก็จะมีเสียงที่ยาวมากๆเลยค่ะ เสียงสั้นนะคะ ครูวิวยกตัวอย่างเสียงต่อยค่ะ ต่อยในที่นี้ไม่ใช่นักเรียนต่อยกันนะคะ แต่ยกตัวอย่างเสียงต่อยที่เกิดจากนักมวยค่ะ เมื่อนักมวยเนี่ยต่อย1ครั้งนะคะ เสียงต่อยก็จะเป็นเสียงสั้นๆค่ะ จากเสียงที่ฟังไปเมื่อสักครู่นะคะ เสียงออดจะมีลักษณะเสียงที่ยาวกว่าเสียงต่อยนะคะ เสียงยาวและเสียงสั้นแบบที่2นะคะ ครูวิวยกตัวอย่างเสียงโทรศัพท์ค่ะ เสียงโทรศัพท์เข้าเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะสังเกตได้ว่ามีลักษณะเสียงที่ยาวพอสมควรเลยค่ะ แต่ถ้าหากยาวกว่านี้แสดงว่าอะไรคะ แสดงว่าไม่มีคนรับโทรศัพท์แน่ๆเลย เสียงสั้นนะคะ ยกตัวอย่างเสียงถ่ายรูปค่ะ เสียงกดถ่ายรูปเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อเราสังเกตดูแล้วเนี่ย ลักษณะเสียงก็จะเป็นเสียงสั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงที่ถ่ายรูปจากโทรศัพท์มือถือ หรือเสียงกดชัตเตอร์จากกล้องนะคะ ก็จะมีลักษณะเสียงที่สั้นค่ะ และเมื่อเรานำมาเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ ระหว่างเสียงโทรศัพท์เข้านะคะ ก็จะมีเสียงที่ยาวกว่าเสียงกดถ่ายรูปค่ะ ข้อ 3 ค่ะ เสียงทุ้มและเสียงแหลมค่ะ เสียงทุ้มนะคะ ยกตัวอย่างเสียงเดินค่ะ การเดินของเรานี่แหละค่ะ การเดินนะคะจะมีเสียงที่ทุ้มต่ำค่ะ เสียงแหลมนะคะ ยกตัวอย่างเสียงเบรกรถค่ะ เมื่อเราต้องการที่จะหยุดรถกระทันหันนะคะ เราก็จะเบรกรถค่ะ สังเกตได้ว่าเสียงเบรกรถนะคะ จะมีความแหลมนะคะ มากกว่าเสียงการเดินที่เป็นเสียงทุ้มค่ะ แบบที่ 2 ของเสียงทุ้มและเสียงแหลมนะคะ เสียงทุ้มยกตัวอย่างเสียงตีระฆังค่ะ เสียงตีระฆังนะคะ จะมีลักษณะเสียงที่ทุ้มต่ำนะคะ นักเรียนคิดว่าเราจะสามารถฟังเสียงระฆังนี้ได้ที่ไหนตอนไหนบ้างคะ คำตอบก็คือ สามารถฟังได้ที่วัดนะคะ ตอนเย็นพระก็จะออกมาตีระฆังค่ะ เสียงแหลมนะคะ ยกตัวอย่างเสียงนกหวีดค่ะ เสียงนกหวีดนะคะ จะมีลักษณะเสียงที่แหลมนะคะ แหลมกว่าเสียงตีระฆังที่เป็นเสียงทุ้มค่ะ